แล้วครับท่านผู้ชมช่วงนี้อยู่ใน FC Mobile นะครับผมกับผม THAIONEX2 นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนหาเงินนะครับผมสำหรับสายฟรีนะ1วัน 100M 200M ได้เลยนะโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็มีตังค์อยู่72ล้านบาทนะครับสมมติว่าผมทำภารกิจหรือว่าทำอะไรเสร็จเรามาดูกันว่าตังค์เราจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผมโอเคอันดับแรกเลยเราต้องมีอัญมณีนะครับคุณดูนะ20,000นะตอนนี้ผมมีอัญมณีอยู่20,000นะครับคนดูส่วนหาถามว่าอัญมณีเอามาจากไหนก็นี่เลยครับตามภารกิจรายวันเลยนะครับผมนี่นะครับผมภารกิจรายวันแล้วก็จะมีการดูโฆษณาเล่นโหมด challenge นะครับผม แมตช์ บันทึกเหตุการณ์ไอคอนนะครับพวกนี้จะได้เพชรแดงนะครับผมอัญมณีนะครับผมแล้วก็ได้ตังค์นะแล้วก็อันสุดท้ายถ้าเราทำครบเราจะได้ ผู้ช่ำชองภารกิจ TOTY ตัวนี้จะเป็นแพ็คมาตรฐานตัวนี้นะครับผมจะได้ตัวที่ซื้อขายได้นะครับผมแล้วก็เอามาทำเป็นเงินได้นะครับผมโอเคนะครับผมวิธีแรกเลยนะครับผมจะพามารับแพ็กเกจฟรีก่อนนะครับผมเป็นตัวละครที่ซื้อขายได้เหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับผมมาตรงนี้นะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาครับเอ้ยไม่ใช่ผิดอันนี่นะครับผมเป็น top event นะตัวนี้จะได้ตัวละครนะครับผม79ถึง90นะเป็นตัวที่ซื้อขายได้นะครับผมโอเคตอนนี้ผมมีตังค์74ล้านนะทุกคนมาดูกันว่าผมจะหาตังค์ได้เท่าไหร่วันนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากหาแบบจะทำตามก็ทำตามได้เลยนะครับผมโอเคได้มา 2,000 เหรียญนะครับแล้วก็เนี่ยมาแล้วตอนนี้ได้ 300,000 แล้วนะคนดูได้ตัวอันนี้มาได้ 300,000 นะตัวฟรีนะ โอเคนะครับผมวิธีแรกก็รับตัวละครไปก่อนเนาะ พวกนี้ก็เดี๋ยวผมมาสอนแล้วกันนะครับผมอัญมณีก็มาทำดูโฆษณาตรงนี้ก็ได้นะครับผมตอนนี้ผมเก็บไว้ 20,000 นะแล้วตอนสุดท้ายผมจะมาสุ่มตัวละครให้ดูด้วยนะครับผมว่าเราจะได้ตัวดีขนาดไหนเราเอามาขายกันว่าเราจะหาเงินได้เท่าไหร่นะครับผมวิธีที่2นะครับผมมาที่ตัวแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่ครับผมเป็นกิจกรรม TOTY แลกเปลี่ยนนะครับผมเราจะให้เอาตัวเรา70บวกมาแลกตัว80 98นะครับคนดูเราจะแลกไปเลยนะครับผมโอเคแลกเปลี่ยนนะครับผมโอเคเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวเท่าไหร่นะฮะ เมื่อกี้เราได้มา300,000นะคนดู ตัวเดียวอันนี้มาอีกแล้ว300,000นะอุ้ย300,000 200,000 100,000ตอนนี้ก็มาแล้ว 1M นะคนดูโอเคเราหาตังค์ได้แล้ว 1M นะช่วงสุดท้ายเกมนะครับผมเราจะมาสุ่มตัวละครแล้วเราจะขายตัวละครที่เราสุ่มได้ทั้งหมดเอามาดูกันว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผมจาก 74M ตอนนี้นะครับผมกับผมนะจะเป็นเท่าไหร่นะที่จริงนะครับผมพวกนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับผมแลกเปลี่ยนนะครับผมแต่พวกนี้ผมจะมาทำต่อไปเลยเนี่ยแต่ว่าผมค่อนข้างที่จะเสียดายตัวนะครับผมมันใช้ค่อนข้างที่จะใช้ตัวเยอะนะครับผมแล้วก็มาแลกแค่ตัวเดียว2ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยจะไม่ทำนะ โอเคเรารู้วิธีกันง่ายๆดีกว่านะครับผมโอเควิธีต่อไปนะครับผมจะพาเอาเพชรแดงนะครับผมหรืออัญมณีไปลงทุนนะครับผมในของช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับผมช่วงนี้จะเป็นกิจกรรมของซองแดงเนาะคนดูเนาะโอเคเพื่อเราจะแบบว่าผ่าน กิจกรรมซองแดงไปนะครับคนดูนี่นะครับผมซองแดงก็จะได้รางวัลประมาณนี้เนาะโอเคอันนี้ก็มาเปิดแพ็คฟรีก่อนพวกนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ซื้อขายได้ทั้งหมดเหมือนกันนะครับผมตอนนี้เราได้ประมาณ 1M แล้วนะโอเคเราจะเลือกค่าเป็นกองหน้านะครับผม83นะโอเคตอนนี้ฟรีนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพวกนี้จะทำเงินให้เราเท่าไหร่นะครับผมโอเคตอนนี้ผมจะลงทุนอัญมณีไป 1,000 นะครับผมมันจะครั้งละ200นะครั้งละ200ก็มีโอกาสได้ซองแดงนะครับผมแล้วก็ได้ตัวละคร80ถึง103นะ5ครั้งก็ 1,000 อัญมณีผมจะลงทุนดูนะครับผมว่าผมจะกำไรไหมแล้วหรือว่าผมจะได้ซองแดงไหมหรือว่าผมจะขาดทุนโอเคอู้ได้ตัวค่า14นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวนี้จะราคาเท่าไหร่นะครับคนดู ตัวนี้เป็นตัวซื้อขายได้ทั้งหมดนะครับผม มานะฮะครั้งที่2ฮะ โอเคเราจะได้ตัวอะไรเน็ตก็ช้าช้านะครับขอเป็นซองแดงหน่อยเว้ยไม่มีซองแดงฮะโอเคเราเลือกค่าพลังมาเยอะก่อนนะครับผมเพราะว่าราคามันสูงนะฮะ โอเคไปต่อครับผมครั้งที่3ฮะ แล้วไม่โอ้โหได้ตัว88เป็นคอมพานีฮะเรามาลุ้นกันนะครับผมคือตัวละครพวกนี้มันเข้าไปทางกล่องข้อความเราต้องไปเปิดนะครับผม โอเคครั้งต่อไปนะครับผมครั้งที่4แล้วฮะ เอาละครับท่านผู้ชม ได้ตัว88มาแต่เลือกตัว92เป็นตัวตำนานตัวนี้ไม่ต่ำกว่า2ล้านนะ 2M นะคนดู โอเคตอนนี้เราหาได้ 1M เดี๋ยวเราไปเปิดลุ้นนะครั้งสุดท้ายซองแดงไม่ออกเลยครับคนดู ซองแดงไม่มาเลยนะฮะตอนนี้ผมต้องการซองแดงมากเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มานะครับไม่เป็นไรครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เป็นแบบว่าใครที่มีอัญมณีก็มาสามารถสุ่มได้นะใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับคนดูโอเควิธีที่3นะครับผมแล้วก็วิธีต่อไปนะ ที่เราจะหาเงินได้นะคนดูอย่าเพิ่งแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ก่อนแล้วกันขอรับตัวละครก่อนเรามาดูกันว่าแต่ละตัวนี้จะเท่าไหร่นะครับผมคนดู เอาแล้วได้ 1,000 อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยผมลงทุนไป 1,000 อัญมณีนะอันนี้พอเราเห็นหมดแล้วนะโอ้โหแล้วแต่ตัว9ล้าน4ล้าน8ล้าน3แสนไอ้8แสน3แสน3แสน3แสนนะครับผมนี่ก็ประมาณ15ล้านแล้วนะครับคนดูแล้วก็อีก M หนึ่งที่เราเข้ามายังไม่ได้เล่นเกมเลยนะเราก็ได้มาอีกล้านหนึ่งนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวเรามาขายทั้งหมดกันในช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับคนดู วิธีที่2นะครับผมวิธีที่เปลี่ยนตัวละครนะครับผมจากเป็นตัวที่ซื้อขายได้ มาเป็นตัวที่ซื้อขายไอ้ตัวซื้อขายไม่ได้มาเป็นตัวซื้อขายได้นะครับคนดูอย่างเช่นผมมีตัวสำรองนี่ครับผมเป็น ดารานูมานะครับผมที่ได้จากกิจกรรมนะครับผม TOCY เหมือนกันนะครับผมก็คือมันที่จริงมันสามารถเอาไปสร้างเป็นแบบว่ายังไงอ่ะ ที่จริงมันเอาไปสร้างเป็นแบบว่าไปแลกเป็นเงินเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่ามัน ไม่น่าสนใจนะครับคนดูโอเคนี่นะครับผม การเอามาแลกเป็นเงินจะเป็นตรงนี้เลยนะครับคนดูนี่ก็คือแบบว่าเราจะได้แบบ เด๊ะๆอยู่แล้ว 10M 7M 8M อย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้10ล้านนะเนี่ย94นี่ได้10ล้านตัวที่ซื้อขายได้นะแต่ว่าผมจะไม่ทำนะครับคนดูเพราะว่าผมจะเอาตัวที่ซื้อขายไม่ได้ไปแลกนะครับผมใน เป็น โทเค็นตัวนี้นะครับต่อเวลาพิเศษอันดับ2นะแต่ว่าใครที่มีโทเค็น ต่อเวลาพิเศษ เลข1อยู่นะครับผมมันเอาสามารถเอามาแลกตัวนี้ได้จะเป็นตัวซื้อขายได้เหมือนกันนะครับผมโอเคมันสามารถแลกได้10ครั้งนะครั้งละ50โอเคเดี๋ยวผมจะแลกไปก่อนนะครับคนดูว่าผมจะได้ตัวเท่าไหร่กันบ้างฮะ โอเค300,000ฮะ ไปครับ 300,000แล้วนะ400,000ครับผมสำหรับใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมคนดู500,000โอ้โหผมได้กี่ M แล้ววะเนี่ยทุกคนลองช่วยกันบวกหน่อย แล้วท้ายคลิปเราจะมาขายตัวละครกันนะครับผมว่าเราจะได้ตัวละครเท่าไหร่นะครับ เอาแล้ว300,000ฮะเหลืออีก5ตัวครับผม ว่าวันนี้ผมหาได้ประมาณ300ถึง400 M ได้เลยนะเนี่ยสำหรับใครที่มีโทเค็นแบบนี้นะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีนะครับผมก็ขยันทำกิจกรรมนะครับทุกคนเพราะว่า หลักแรกแรกหลักๆเลยนะครับผมให้ทุกคนขยันทำกิจกรรมโอ้โหแล้ว4 ล้านนะ CB ตัวนี้นะโอ้โหแล้วคุ้มจัดนะคนดูซื้อขายได้หมดเลยพวกนี้นะ แรกๆที่ใคร full team อยู่แนะนำให้ทำกิจกรรมดีกว่าครับ400,000นะโอเคคุ้มนะครับผม แล้วผมจะมาย่อยตัวละครทิ้งนะครับผมเป็นตัวนี้นะผมจะมาแลกเปลี่ยนเป็นโทเค็นเลเวล2นะครับผมมันจะได้ 3,500 ถึง 5,000 แล้วเราจะเอาโทเค็นตัวนี้ไปสุ่มตัวละครที่ซื้อขายได้นะครับผมโอเคดอนนารุมาผมย่อยเลยแล้วกันนะครับผมดูเรามาดูว่าเราจะได้ 4,000 ไหม เราจะได้เท่าไหร่มาดูกันนะครับผม 3,500 ถึง 5,000 นะครับผมปุ๊บได้ 4,200 สวยครับ แล้วผมเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับคนดู แต่มันน่าจะอยู่ในทีมอ่ะเมื่อกี้ผมกดผิดไปกดสร้างทีมสำรองนะแป๊บนึงนะผมไปเอาออกมาก่อนนะมันอยู่ไหนวะนะดอนนารุมาผมเนี่ยอันนี้ก็นี่ก็ใช่ ไอ้นี่ก็ใช่โอเคพวกนี้เป็นตัวที่ซื้อขาย ไม่ได้นะครับผมได้จากกิจกรรม TOTY นะผมจะมาเปลี่ยนให้มันเป็นตัวที่ซื้อขายได้นะครับผมดูโดย เอามาแลกโทเค็นตรงนี้นะครับผมให้มันเป็น โทเค็นเลเวล2นะให้มันเป็นแบบว่าเอาไปสุ่มที่ตัวละครที่ซื้อขายได้ตัวนี้ซื้อขายไม่ได้ราคา40ล้านนะผมไม่ได้บอกว่าตัวซื้อขายไม่ได้ไม่ดีนะครับมันดีนะครับทุกคนแต่ว่าคือผมมาสอนหาเงินนะครับสำหรับสายฟรีอยากสำหรับใครที่อยากเล่นตัวซื้อขายได้นะครับผมสำหรับใครที่ เล่นตัวที่ซื้อขายไม่ได้แต่ว่า skill หรือว่าค่าพลังมันดีก็เล่นไปเลยนะครับคนดูไม่ได้ว่านะครับแต่อันนี้ผมมาสอนหาเงินคร่าวๆนะครับคนดูโอเค 3,600ฮะ เหลืออีกตัวสุดท้ายฮะเดี๋ยวผมย่อยเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะตัวนี้นะผมมีฮาวเวิร์ดอยู่แล้วที่แบบว่าประตูตึงๆของผมนะครับโอเคเราได้โทเค็นมาเท่าไหร่แล้วเราไปดูกันนะครับผม โอเคตอนนี้ผมโหท้ายคลิปผมว่าผมขายตอนนี้ผมมี72ละ72M นะจำไว้เลยนะคนดู ถ้าเกิดผมขายทั้งหมดที่ผมสุ่มมาเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะคนดูเดี๋ยวผมยังไม่ได้ไปสุ่มเพชรนะผมยังไม่ไปสุ่มเพชรนะผมจะไปสุ่มเพชรให้ดูด้วยนะครับคนดู โอเคนะครับผม แล้วเรามาสุ่มตัวละครตัวนี้กันเลยนะครับเรามี 12,000เราสุ่มได้3ครั้งพอดีนะครับผมลุ้นซองแดงว่าจะมาไหมหรือว่าลุ้นตัวละครนะฮะ โอเคนะครับผมมาแล้วครับปึ๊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 บโอ้โห92นะตัวนี้น่าจะ 4M ได้ครับคิดว่านะ เราเปลี่ยนจากตัวละครที่ขายไม่ได้ มาได้ตัวละครที่ขายได้นะซื้อขายได้นะครับคุณดู โอเคต่อฮะไปแล้วครับจะมีตัวตึงๆมาให้เรา98มาแล้วครับผม ซิมอนนะ98ครับทุกคนเรามาดูกันว่าจะราคาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวอีกครั้งสุดท้ายครับผม มันได้วันละ1ครั้งนะคนดูแรกเนี่ยไอ้วันละ3ครั้งนะแรกอันเนี้ยถ้าหลักใครมีตัวเยอะก็ลองดูอุ้ยได้ซองแดง โอเคครับทุกคนผมเอาซองแดงครับ ผมไม่ใช่อะไรหรอกซองแดงก็คือมันจะมาสุ่มตัวข้างบนนี้ได้นะเนี่ยมันจะมาสุ่มตัวนี้ได้นะครับผมเผื่อเราเอาไปแบบว่าลงทุนอัญมณีต่อนะครับแต่ตัวละครผมไม่สนใจแล้วเดี๋ยวมาดู2ตัวที่เราเลือกเมื่อกี้นั่นว่าจะได้ตัวอะไรบ้างครับผมโอเค3ตัวดิเอ้ยมันมีซองแดงอันนึงนะ จัดไป มีตัวเท่าไหร่วะเอ้ย ปึ๊บกี่ล้าน15ล้านคนดูกับ4ล้านหู 20M แล้วอะคิดดู 20M แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปขายท้ายคลิปกันนะครับผม โอเคแล้วผมขออนุญาตย้อนไปเปิดซองแดงอีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าซองแดงผมเมื่อกี้นี่มันแบบว่า ผมอยากได้มานานแล้วนะแต่เมื่อวานนี่ผมก็ได้นะทุกคนแต่ว่าแบบผมไม่ได้เอามาทำคลิปไงโอเคมาทำคลิปให้ดูครับเนี่ยซองแดงมันจะได้รางวัลพวกนี้นะเป็นยาอนีเป็นตัวนะครับผม โอเคนะครับผมโอ้โหได้ตัว102มานะฮะ ผมคิดอยู่ว่าผมเอาตัว102ดีกว่านะ หรือว่าเอาโทเค็นเปิดครบหมดแล้ว 4,000 นะครับเพชรแดง แต่เป็นตัว102ที่ซื้อขายไม่ได้นะครับผมแต่ผมขาด RB อยู่แล้วโอเคเราเลือกตัวละครไม่เอาดีกว่าเพชรแดงครับเพชรแดงเพชรแดงเพชรแดงตัวนี้มันเป็นตัวซื้อขายไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคนะครับผมวิธีต่อไปนะครับผมที่เราจะได้ตัวซื้อขายได้ก็คือการทำภารกิจตัวนี้นะครับผมคือภารกิจประจำวันนะครับผมเช่นดูโฆษณานะครับผมเราจะได้แพ็คมาตรฐานตัวนี้มานะครับผมเป็นตัวซื้อขายได้เหมือนกันโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ บอกว่าจะเอาตัวละครมาจากไหนนะครับผมจะเอาตัวละครพวกนี้101 102 103มาจากไหนก็ได้จากการทำภารกิจทั้งหมดนะครับผมถึงบอกว่าเวลาที่เราจะ เล่นเกมนี้นะครับผมเราอยู่ในช่วงของ full team เนี่ยพยายามทำภารกิจให้ได้มากให้มากๆนะครับผมเนี่ยได้โทเค็นมาแล้วก็มาเปิดเอาตัวละครเนี่ยครับผมได้มีเพชรแดงเพชรแดงมีหมดนะครับเนี่ย คือตัวละครพวกนี้มันส่วนมากมันจะซื้อขายไม่ได้แล้วก็เราจะไปเปลี่ยนให้มันแบบว่าเป็นตัวซื้อขายได้นะครับคุณดูนี่ครับผมประมาณนี้เลยนะ ผมก็ทำครบจนหมดนะครับผมส่วนมากผมไม่ค่อยลงแรงเท่าไหร่นะผมก็ทำแต่ภารกิจอย่างเดียวนะมีตัวอัพมีตัวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารับเงินตรงนี้กันด้วยนะครับผม100,000 บาทนะครับผมในภารกิจนะโอเค ตอนนี้ผมก็จะยังจะไม่ทำแล้วกันแล้วก็จะไม่เล่นให้ดูนะคุณดูแบบว่ามัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วเรามารับรางวัลฟรีนะครับผมเป็นแกลเลอรี่นะตัวนี้เราจะได้ตัวซื้อขายได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีอัญมณีด้วยนะครับ โอเคได้เพชรแดงมานะได้ตัว300,000ด้วยนะคุณดู ช่วงสุดท้ายแล้วเราจะมาขายตัวละครกันนะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ แล้วก็แบบว่าถ้าอยากได้ตัวละครเอามาย่อยหรือว่าเอามาเล่นนะครับคนดูก็เล่นตามได้หมดเลยครับตามศูนย์ฟุตบอลนะครับผมบันทึกเหตุการณ์เนี่ยได้หมดเลยนะตามศูนย์ฟุตบอลเนี่ยแล้วก็เล่นมาเล่นเอาโทเค็นนะครับผมจากกิจกรรมแล้วก็มาแลกเป็นตัวละครได้นะครับผมนี่พวกนี้เลยใช้ได้หมดเลยนะคนดูนี่ก็ได้จากโทเค็นจากตรงนี้นะครับแต่ว่าผมทำเสร็จหมดแล้วเห็นปะทุกอย่างเลยภารกิจผมทำหมดนะครับคนดูไม่ว่าจะเป็นภารกิจไหนผมทำหมดนะตัวนี้ก็เป็นตัวการแลกเปลี่ยนไม่เกี่ยวเนาะ โอเคตอนนี้เรา ผมว่าผมหาตังค์ได้เยอะแล้วนะตอนนี้นะได้ประมาณ 100M แล้วนะสำหรับตัวละครที่เราได้มานะครับผม โอเควิธีต่อไปนะครับผมเป็นการเล่นบันทึกเหตุการณ์ของ เดวิดแบ็คแฮมตัวนี้นะครับเป็นค่อนข้างที่จะได้เงินดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมทำครบทุกบทเลยนะครับคนดูหลังจากที่เราทำครบทุกบทมันจะมีสีแดงมามันจะมีสีแดงนะมันจะเป็นสีแดงเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงคือลูกบอลตัวนี้นะครับคนดูแล้วคุณดูภารกิจต่อ1อันนะเงิน 1M นะครับคุณดูเนี่ยเงิน 1M นะครับคุณดูแต่ละอันเนี่ย 2M นะครับเนี่ยส่วนมากที่ผมทำผมจะเลือกทำเป็นเนี่ยเพชรแดงอัญมณีนะครับผมเนี่ยที่ผมทำถูกเสร็จเนี่ยจะได้ 1,000 เลยนะคนดูได้ตัวละครด้วยนะโอเค นี่ก็ได้เพชรแดงไอ้นี่ก็ได้ตัวละครนะเนี่ยผมก็สุ่มมาจากเนี่ยเอาตัวนี้มาย่อยให้เป็นตัวซื้อขายได้อันนี้ 2M นะครับคนดู แต่ว่าส่วนมากเนี่ย 5M ผมทำคิดดู 2M 5M 5M เนี่ยผมได้เงินมาจากตรงนี้หมดเลยนะครับคนดูแล้วมันไม่ใช่มีแค่บทเดียวนะครับผมคนดูถ้าเกิดเราทำครบหมดปุ๊บมันจะมีบทที่2บทที่3บทที่4ให้นะครับคนดูนี่ไงเนี่ยผมทำครบหมดเลยเนี่ยครับผมทำขยันทำภารกิจมากๆนะครับผมเราก็จะหาเงินแล้วก็หาเพชรแดงได้นะครับคนดูนี่ โอเคอันนี้ผมทำครบหมดแล้วผมไม่ทำให้ดูแล้วกันถ้าผมทำครบหมดผมจะหาเงินได้เยอะมากนะครับคนดูแต่ผมไม่ได้ทำคลิปไว้ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะมาสุ่มตัวละคร2ทีนะครับกว่าคนดูเบื่อเนาะโอเคนี่เราจะมาสุ่มผมมีอัญมณีอยู่ 1,900นะครับผมวิธีต่อไปนะสามารถทำตามผมได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีหาเงินนะสำหรับใครที่ไม่มีเพชรแดงก็อย่างต่ำก็คือหาได้แล้ว 50M ถึง 100M อย่างแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะเพราะว่าตัวละครที่เอามาย่อยมันหาทำแบบทำเงินได้อยู่แล้วแหละถ้าเราขยันทำภารกิจนะคนดู ผมจะสุ่ม 7,500 หนึ่งครั้งก่อนนะครับคนดูว่าเราจะได้ตัวละครเท่าไหร่ไปกันเลยนะครับผมแล้วเราเก็บไว้มาขายท้ายคลิปกัน โอ้โหแล้ว198ถึง107ขอทีเถอะว่าแล้ว 250% นะครับผมอัตรา ความที่แบบว่าเราจะได้ตัวดีๆนะที่จริงผมสุ่ม 15,000 ก็ได้นะแต่ผมไม่เอาดีกว่า นะครับเอาไปสุ่มท้ายคลิปด้วยอีกตัวหนึ่งครับผมคุณดู 7,500 ฮะ 7,500 อ๋ออัญมณีเป็นตัวที่ซื้อขายได้ประเทศที่อะไรวะเนี่ยกองหน้าครับ แมนซิตี้ฮะใครก่อนปึ๊บโอ้101นะครับผม อะไรอ่ะผมอ่านชื่อมันไม่ออกอ่ะ45 ล้านนะครับผมได้ตัว2 ล้านมาด้วยฮะ ตัวนี้2 ล้านนะครับตัวนี้มูลค่า45 ล้านนะครับผม อุ้ยแต่ว่าแบบฝีเท้ากับการยิงดีเลยนะแต่ว่า ก็ไม่ดีเท่าตัวที่ผมเล่นอยู่นะผมก็ ขายแม่งให้หมดเลยนี่นะแพ็คเนี่ย 7,500 นั้นผมได้ประมาณกี่ล้านมันเนี่ย45บวก2บวก4แสนเนี่ย ขายผมจะขายหมดเลยเดี๋ยวขายให้ดูท้ายคลิปทีเดียวนะครับผม วิธีต่อไปนะครับผมคือการทำภารกิจนะครับ แล้วท้ายคลิปผมสุ่มให้ดูอีกทีหนึ่งนะคุณดู คือไอโทเค็นไอลงแรงเนี่ยโทเค็นตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนเป็นอัญมณีได้เหมือนกัน นะครับผมโดยมาที่สโมสรหรือว่าอะไรคู่แข่งดิวิชั่นเนี่ยครับผมแต่ผมแลกไปแล้วนะนี่ไง 1,000 มันให้แลกอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับผมได้แค่2ได้ตั้ง 3,500 นะครับผมส่วนการหาอัญมณีที่แบบว่าได้เยอะที่สุดก็มาตรงนี้ด้วยนะครับคุณดู ตรงนี้เป็นโหมด challenge นะครับผมค่อนข้างที่จะแบบว่า อัญมณีจะมากองอยู่ตรงนี้หมดเลยนะเนี่ยคนดูเนี่ย challenge ของ เบลลิงแฮมนะครับคนดูได้เพชรแดงทั้งอัญมณีทั้ง 3,500 ได้ตัว up ด้วยแล้วก็ตัวได้คอนได้เงินอีก3ล้านนะครับผมแต่ว่าผมทำหมดแล้วนี่ผมทำไปหมดแล้วขณะผมยังไม่ทำภารกิจอันนี้นะผมได้ตังค์มา 100M แล้วครับตอนนี้นะโอเค นี่อันนี้ก็ 3,500 ได้ตัว up แล้วก็ได้ซอน1มิลด้วย99ใครขยันทำก็ทำไปเลยนะครับภารกิจนะเนี่ยพวกนี้ทำได้หมดเลยนี่อัญมณีได้ตัวที่ซื้อขายได้ด้วยนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวเรามาทำโหมด challenge ตัวนี้กันนะครับคนดูว่าเราจะได้ตัวละครอะไรนะครับผม ไปกันเลย let's go แต่ผมยังไม่เล่นให้ดูนะแต่ผมไปคลิปเร็วๆเดี๋ยวมันจะยาวแล้วเอาเป็นว่าผมได้ตัวอะไรดีกว่านะคนดูโอเค ไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนจากที่เราเล่นโหมด challenge เสร็จนะครับผมเราก็จะได้ตัวละครมา2ตัวนะครับเป็นตัวราคา 4M กับ 400,000 แล้วก็ได้อัญมณีมาด้วยนะ แล้วก็เหรียญมาอีก 10,000 เอาว่าเราหาตังค์ได้อีกแล้วนะครับผม 5M นะครับคนดูแล้ว ภารกิจประจำวันเราก็เสร็จไป1อันหรือ2อัน2อันนะครับคนดูก็ได้อัญมณีมาอีกแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็ได้อัญมณีมาอีกหนึ่งไม่ใช่อัญมณีดีตังกับภารกิจประจำวันนะครับผมโอเคแล้วก็มารับตรงนี้นะครับผมตอนนี้ได้อัญมณีเหมือนกันนะโอเค60นะครับผมคนดู แล้วก็รับอีกนะครับผมเราก็จะได้ของมาเรื่อยๆนะครับคนดู แล้วก็เราจะได้จากการดูโฆษณาแล้วก็ไปทำภารกิจในเหตุการณ์ไอคอน1ครั้งแล้วก็ชนะคู่แข่งดิวิชั่น1ครั้งแล้วก็จะได้แพ็คมาตรฐานตัวนี้มาอีกนะครับผมคนดูโอเคแล้วเราจะมาทำแล้วเราจะได้ตัวอะไรแล้วก็ได้ราคาเท่าไหร่กันนะครับคนดูว่า เราจะได้ตัวเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับคนดูขั้นตอนแรกผมดูโฆษณาก่อนแล้วกัน โอเคนะครับผมหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จหมดแล้วนะครับผมเราก็จะได้เป็นภารกิจประจำวันนะทุกคนเราก็จะได้แพ็กเกจ TOTY มานะครับผม1ตัวนะครับผมไม่ทำได้1ตัวดิประมาณ2ตัวถึง3ตัวนี่แหละที่เป็นแพ็กเกจซื้อขายได้เรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับคนดูโอเคแล้วกดรับมาแล้วผม let's go แล้วแต่ละตัวจะมีราคาเท่าไหร่ฮะได้เงินมาก่อน100,000นะได้ตัว15 ล้านครับคนดู CB นะครับผมตำแหน่งกองหลังโอ้โหคุ้มแล้วคุ้มแล้ววันนี้คุ้มแล้วผมบอกเลยประมาณ 300M วันนี้อ่ะวันเดียว ภารกิจต่อวันเราหามาทำแบบนี้แล้วก็เราเอาตัวละครแบบนี้ไปขายได้ ทุกวันนะครับผมวันละแบบนี้เลยถ้าเกิดทำตามผมนะเราจะหาตังค์ได้ประมาณนี้นะครับคนดู โอเคนะครับผมวิธีต่อไปนะ ยังไม่หมดนะคนดูยังไม่หมดนะก็คือแบบวิธีหาเพชรแดงพี่ก็บอกไว้แล้ววิธีหาเงินพี่ก็บอกไว้แล้วนะครับผมคนดู วิธีต่อไปนะครับผมก็จะมาแบบว่า สุ่มอะไรดีวะคนดู นี่โหมด challenge ไม่ใช่โหมด challenge โหมดนี่ค่ายไอ้ค่ายเฟ้นหาอะไรเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันก็คือแบบว่ามันจะได้ตัวละครด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ได้เพชรอัญมณีได้ตัวอัพนะครับผมทุกคนนะผมมีตัวอยู่4ใบแต่ผมไม่เล่นแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ โอเคแต่ผมรับแต้มพาร์ทก่อนแป๊บหนึ่งนะครับคนดู ว้าวเอ้ยกูได้อะไรวะเนี่ย แต้มพาร์ทเอ้ยผมได้อะไรวะคนดูตัวละครหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย โอ้ยได้ตัวนี้15 ล้านอีกแล้วคนดู อันนี้ผมรับในแพ็คไอแพ็ค item มาไอพาร์ทอะแต้มพาร์ทอะโอ้ยได้15 ล้านโชคดีจัดนะครับคนดูผมไม่รู้เลยว่าผมจะได้อะไรมาแต่ได้ตัวเดียวกันด้วยนะเป็น 30M แล้วนะครับคนดู เอาป่ะอ๋อได้แพ็คตัวนี้แพ็ค98นะครับคนดูอ้าวโอเคผมทำแต้มพาร์ทครบหมดแล้วนะครับดูโอเค เฮ้ยอันนี้ผมมีชิ้นส่วนตัวนี้ถึง100แล้วนะครับคนดูผมว่าผมจะซื้อซอนเฮืองมินนะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ซื้อขายไม่ได้ว่ะคนดูแต่แบบเอาไว้ทำคลิปใหม่แล้วกันนะอันนี้ผมมี100อันแล้วนะเนี่ยอันนี้ผมมี100อันแล้วขั้นต่ำมัน100อันนะคนดู เนี่ยมันจะมีแพ็กเกจตัวนี้นะครับผมที่ผมว่าผมจะซื้ออยู่นะ นี่ซอนเนืองมินตัวนี้อ่ะ103นะ100ผมซื้อผมแลกได้แล้วเนี่ยดูค่าพลังมันดิแล้วยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมแล้วคุณสมบัติยิงไกลโอ้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อันนี้เรามาหาเงินมาสอนน้องๆหาเงินกันนะครับคนดูโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมจะสุ่มอีก 7,500 แล้วกันนะครับผมว่าผมจะได้ตัวละครเท่าไหร่นะ โอเค 7,500 จัดไปไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ จะขายได้เท่าไหร่มาดูกัน let's go เอาแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ เปิดมาก่อนเลยครับ 7,500 เอาแล้วประเทศอะไรวะเนี่ยเวิร์บโปรตุเกส เอ้ย CM โอ้โห ปารีสโอ้โหถ้าเป็น ST เนี่ยโรนัลโดนะ อะไรวะเนี่ยโอ้โหเสียดายว่ะตัว100นะครับผม45 ล้านอีกแล้วก็ 90M นะ กับตัวก่อน เสียดายตังค์ว่ะโอ้แต่ค่าพลังก็ดีอยู่แต่ว่าก็ต้องขายให้หมดอะเพราะว่ามา เราจะมาลุ้นว่าเราจะแบบว่า หาตังค์ได้เท่าไหร่เนาะ เอาไงดีบ้า เพชรแดงเราเหลืออยู่ 5,000 เราจะจัดอีกไหมสักหนึ่งตัวที่เป็นตัวซื้อขายได้ที่ตัวซื้อขายได้มันก็จะมีแบบว่าตัวนี้นะครับผมเป็นตัว 4,000 นะ200ไอเนี้ย 200% นะ แล้วก็มีตัว 7,500 แต่ผมสุ่มครบไปแล้ว2อันนะ ตัว 7,500 แล้วก็ตัว 15,000 นะครับผมเป็นพวกที่ limited นะครับผมที่มันไม่มีอักษรลูกศรตรงข้างบนหัวเห็นป่ะทุกคนเนี่ยตัวนี้มันจะไม่มีตัวอักษรเห็นป่ะไม่มีตัวอักษรป่ะตัวนี้มันจะเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างดีเลย300เนี่ยแล้วมันเริ่มขั้นต่ำจาก101เป็น107สำหรับใครที่แบบว่า อยากเล่นยังอยากเล่นตัวสายฟรีอยู่นะครับผมก็สุ่มตัวนี้จะคุ้มสุดนะครับแต่ว่าผม ส่วนมากผมจะเล่นที่ตัวที่ซื้อขายได้นะครับผมดูเพราะว่าบางทีผมเบื่อผมก็ขายทิ้งผมก็ซื้อตัวใหม่มาเล่นอะไรเงี้ยซื้อมาแล้วมันไม่ตรงไทยเราแล้วก็ขายอะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนี้เนาะแต่ว่าผมไม่ได้บอกเลยว่าพวกนี้ไม่ดีนะครับผมดูตัวแต่ละตัวดิ 3,000 อ่ะดูดิ มันดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะทุกวันนี้ทีมผมก็ยังมีตัวฟรีอยู่เหมือนกันไม่ได้ซื้อขายได้ทั้งหมดนะ แต่เราจะมาหาเงินครับวันนี้โอเคแล้วเรามาสุ่ม 4,000 เพชรกันต่อเลยนะครับผม ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเรามาขายตัวละครกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ครับไปครับผม let's go เอาแล้วครับ เอ้ยขอหน่อยเดี๋ยวว่าอ้าวมาว่ะ ประเทศอะไรเอ่ยโอ้ประเทศอะไรวะเนี่ยกองหน้าฮะ โปรโบสอนอะไรวะ ร้อยเท่าไหร่โอ้โห97โอ้ตาย15 ล้านกับ9 ล้านหูยคุ้มนะคนดู นี่เงินผมปาไปผมยังไม่ได้ขายตัวละครนี่ขึ้นมาปาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย72นะขึ้นมา 2M นะคนดูแล้วเรามาดูตัวซื้อขายเรานะว่าเราซื้อขายอะไรบ้างได้บ้างนะคนดูโอเคคลิปมันจะยาวแล้วนะช่วงนี้คลิปยาวแล้วผมว่าทุกคนเนี่ยดูสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมก็แนะนำได้ประมาณนี้สำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ โอเค อันนี้ของขวัญอะไรวะเนี่ย อาจารย์วันนี้ 2,000 เหรอได้จากอะไรอ่ะอ๋อ ผมได้จากอันนี้นะไอ้อะไรวะ ไอ้ซองแดงอ่ะเอาคนดูเอาสำหรับใครที่เป็นสายฟรีผมเอาใจสายฟรีเดี๋ยวผมสุ่ม 3,000 เพชรให้ดูอีกด้วยมา โอเค 3,000 เพชรว่าจะได้ตัวละครดีเท่าไหร่อ่ะเราผมสุ่ม 3,000 เพชรให้ดูครับคนดู มันได้ตัวแบบว่า101ถึง107ไม่เคยบอกว่าตัวสายฟรีไม่ดีนะครับ แค่แบบว่าสอนหาเงินเฉยๆผมก็ยังใช้อยู่นะครับโอเคมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับผมจังหวะนี้มา101ถึง107นะครับคนดูโอเคประเทศอะไรครับประเทศที่อะไรไม่รู้เนี่ยโอ้กองหน้าอีกแล้ว แมนซิตี้อีกแล้วตัวเดิมแต่มันตัวซื้อขายไม่ได้นะครับโอ้ ว่าแล้ว 79 ล้านแต่ว่าแต่ตัวซื้อขายได้มัน45 ล้านนะโอเคผมเอาไว้เป็นตัวสำรองไม่ก็เอาไว้ย่อยไปแลกเป็นตัวที่ซื้อขายได้ต่อไปนะครับคนดู โอเคดวงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้ ขั้นตอนสุดท้ายผมจะมาขายตัวละครทั้งหมด ให้ดูแล้วผมจะได้เงินเท่าไหร่มาลุ้นกัน let's go มาที่ตลาดนะนักเตะของฉันนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเล่นนะไม่เกี่ยวนะตัวที่ซื้อขายได้จะเริ่มจากตรงนี้ฮะ โอ้โห น่าเสียดายอยู่นะแต่ก็ต้องขายนะครับผมไป ขายไปเลยฮะ ST let's go let's go ว้าวอันนี้2ตัวนี้ก็ 90M แล้วนะคนดูนะแล้วแต่อันนี้คือดวงคืออย่างไม่ได้นะครับผมถ้าอย่างได้อันนี้สุ่มที300 ล้านก็มีนะอันนี้คือแบบ หลักๆแล้วถ้าดวงไม่ดีก็ประมาณนี้เลยนะอย่างพี่นี่ดวงไม่ดีนะครับ ว่ะ เอาขายไปเรื่อยๆครับขายไปก่อนนะโอเคไปกันยาวๆ 15M นะฮะ 15M ขายยาวๆฮะ จาก 72M เราจะ เป็นตังเท่าไหร่นะครับ1วันวันนี้นะครับผม ว่าเราหาตังค์ได้เท่าไหร่ครับ น้องๆหนูๆคนไหนก็สามารถเอาไปทำตามได้โอเคเดี๋ยวเรามารวมยอดกันเลยนะไปเร็วๆมารวมยอดท้ายคลิปว่าเราจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราขายตัวละครเสร็จหมดทุกตัวแล้วนะครับผมเราก็ได้ตังมาทั้งหมด 254M นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมหาตังค์ได้เกือบ 200M นะครับคนดูโอเคแค่ทำ กิจกรรมนิดเดียวแล้วก็สุ่มตัวละครนิดๆหน่อยๆนะครับคนดูก็ ถ้าเกิดเราทำแบบนี้สัก10วันเราจะหาตังค์ได้เกือบ 1000M นะครับคนดูโอเค วิธีหาเงินก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกหลากหลายวิธีนะครับผม ก็ใครรู้ก็ มาแชร์กันได้ในคลิปนี้นะครับคนดูก็แล้วแต่คนนะครับผมมีวิธีหาเงินแบบไหนวิธีเล่นแบบไหนนะครับคนดู แล้วถ้ามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆหรือว่าคลิปใหม่นะครับผมเดี๋ยวก็จะมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ทอง 100M ใน1วันนะครับคนดูโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ